ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่กับช่อง คานาอันนักล่าโอกาสกันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาเล่น map ปลูกสวนกันนั่นเองนะครับหรือไม่ก็ Grow a Gerden หรือ Grounds of Fun และเราก็จะมาเล่นกันเลยเห็นมันอัปเดตใหม่มีผึ้ง มีดอกไม้ด้วยครับ อ่ะแล้วผมก็จะใช้วิธีของผมครับ วิธีเก่าแก่ของผมครับ <laughs> เซิร์ฟเวอร์จะชื่อว่า เซิร์ฟเวอร์ผมจะชื่อว่า คานาอัน ก็พอครับ ผมขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะครับ โอ้ยปรับยาก นี่กาวคือเล่น นี่ครับ นี่ เข้ามาปุ๊บ ตืดตึ๊ดกึด แล้วก็ถึงเวลามาเล่นกันเลย นี่ อ้าวตรงนี้ไม่มีเสียง วิธีเล่นเนี่ยก็คือ กล้องผมมันชอบขยับครับทุกคนขออภัยด้วย อ่ะ ก็คือ นี่ครับทุกคนเห็นต้นมะเขือเทศผมไหมครับที่มันเป็นสีเหลืองๆครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอทำอะไรก่อนนะครับ โอเคครับ ไหนๆผมก็ได้ pollinator มาแล้วครับ พอได้มา เราก็จะต้องเอาไอเนี่ยไปให้ผึ้งครับ ถึงผึ้งมันจะบวกคะแนนหรือกิโลกรัมให้เราครับ เราต้องเก็บให้ครบ10กิโลกรัมถึงเราจะได้น้ำผึ้ง honey อันนี้มาครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำผึ้ง honey อันนี้นะครับ กดอันที่2แล้วเราก็จะเห็นครับว่ามันจะมี honey เฮ้ยอันนี้ผมซื้อครับ หายากครับ BA แล้วต่อไปผมก็จะซื้ออันนี้ด้วยครับ อ่ะ แล้วก็เราก็จะเอามะเขือเทศ ทุกคนต้องเอามาให้ ไอ้เจ้าหัวแดงนี่ครับ ผมได้ 0.43 ครับ ต้องมารวบรวมไปกันเรื่อยๆ ถึงมันจะได้ครับ ทุกคนก็คือนี่ก็คือส่วนของผมครับ นี่ ที่ผมเล่นไว้ มาอีกแล้ว โทรเตส โทรินาเตส ไปกันเอ๊ะ shop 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 ฟรี มาเลย นี่ เอ๊ะ ผมว่า ผมขาดอะไรบางอย่าง นี่ไง ผมขาดอันนี้ครับ Flower Seed Park and BA นี่ แล้วเราก็จะเอาไข่ ทุกคนสามารถเอาไอ้ไข่ BA อันเนี้ยครับ มาวางไว้ตรงไหนก็ได้ นี่ แล้วผมก็จะซุ่มมาสุ่ม flower กัน ผมได้ rose เค ไหนอะ rose เอาไหนอะ rose น่ารัก ไหนอะ rose คัน ทุกคนครับ ผมมี rose อยู่2 seed อ่ะ แล้วก็เอา rose ไปปลูกกัน มีแต่สวนเกะกะเกะกะ อ่ะ เอา rose มาปลูก <laughs> มาปลูก แล้วก็ไป เอากดผิดอันอีก ไปกระเป๋า ไปอุปกรณ์ ไปที่ working แบบนี้ต้องใส่เสื้อแอมนูบละจะได้ปลูกผักโตไวๆ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ก็ไป ไป UC Shop ก็ไปซื้อของกัน ไม่มีของดีเลย พัมพินของดีอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวไอ้นี่อุปกรณ์นี่มันไปไหน ไอ้นี่ ไปที่เร็ว อ่านว่าเร็วหรือเปล่ากูไม่รู้ <coughs> โอ้ย ผมจามครับทุกคน อ่ะของดีของดี เอานี้นะจัดมาหนึ่งอัน จัดอันนี้มาอีกหนึ่งอันป่ารวย ไม่มีของดีแล้ว ไปที่อื่น มีของดีไหม อ้าว 92M เลยเหรอ ซื้อดีไหมนะ ไม่ซื้อดีกว่า แพงโพด อ่ะทุกคนครับกลับสวนดีกว่า แล้วก็ได้มีคนจอยผมมาก็คือ ท่านโฮลี่นั่นเองครับ เพื่อนของผมชื่อว่าโฮลี่อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมจะพิมพ์ไปนะครับ ว่า หอวอะดอวัด หวัดดี หวัดดี อ่ะนี่ก็เพื่อนผมเองนะครับ อย่าทำตัวดื้อแล้วกัน อัดคลิปอยู่เว้ย อย่าทำตัวดื้อ อย่าดื้อ ไป พาวิว ไปไหนวะ ไปทำไมบนนั้น โอ้ยซนใหญ่เลย เอาไงดี ทุกคนครับทุกคนเอาไงดีกับ ไปหาเพื่อนผมดีกว่าครับ พวกผมบอกว่าให้มาดู เฮ้ย ทุกคนครับ ดูผมมีรถแทรกเตอร์โคตรเท่ เฮ้ย โห อย่างดี แล้วเพื่อนผมก็ได้ออกเกมไปที่เรียบร้อย ไม่เป็นไร เพราะผมเล่นเซิร์ฟ VIP ไปกัน ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ ส่วนผมก็มีอยู่แค่นี้อะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่จะเก็บผลผลิต โอเค ไปกันต่อ ให้ skip ทำไมอ่ะ อ๋อ ให้ skip เอ ไม่เอาไม่เอาแพงโพด ไหน มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ เอาใหม่ เอาใหม่ 309 โอ้ยแพงโพด ไม่เอาดอก อย่าคิดว่ากูรวยเลย นี่ เอา ดูซิสอบสต็อก อ้าว ผึ้ง วันนี้มีผึ้งครับ ผลไม้จะติดผึ้ง ไม่ใช่ ผลไม้จะติดผึ้งแล้วเราก็จะเอาไปให้ผึ้ง ถึงเราจะได้นำผึ้งไปซื้อของดีๆขายครับ ผึ้งมาแล้วน่ารักจัง ตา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  ตึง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  อ่ะ ผมได้เวทมูลเมลอนมาแล้ว แล้วก็ถึงเวลาไปให้ผึ้ง เอาไปให้ผึ้งกัน โอเค ครบแล้ว ครบ 10 กิโลแล้ว ต่อไปก็รอ 2 นาทีให้ผึ้งมันเต็ม ไอ้ขวดโหลนี่ และแล้วต่อไปเราก็จะไปกัน เสร็จแล้วก็ออกไป กะ ว้าว รู้สึกว่าพีชจะโตแล้วแฮะ พีชอยู่ไหน พีช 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 พีชก็ใหญ่ดีนะ แต่มันจะขายได้เท่าไหร่กันล่ะ มันจะขายได้เท่าไหร่ เราก็ที่จะต้องมาถามสักหน่อย พีชดิ 4,000 4,000 ก็ 4,000 ต่อไป inventory 300,000 ไปละ เดี๋ยวยังไม่ไปง่ายๆหรอก โอเค โอ้โห รู้สึกว่าผลของเรา แต่ผมจะแนะนำเลย ว่าวันเนี้ยพวกเรามีต้น ถั่วฝัก เอ้ย ถั่วเขียวครับ ต้นถั่วเขียว เบเกนสเต็ก เนี่ย ต้นมะพร้าวเหรอ เค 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 ต้นมะพร้าว โพเตสแบ็กเกนสเต็ก แล้วก็ถึงเวลาเอามาให้ ไอตัวนี้ไอหัวแดง เต็มแล้วก็รับ ก็จะได้42แล้วก็กด E ให้ แล้วไอ้ราชินีผึ้งตัวนี้มันมีของดีขายไหม ขอหน่อยเดียว ไม่ได้ to get honey สักหน่อย เอา ถูกแล้ว มาจัดมาหนึ่งอัน ที่เหลือก็ไม่มีของดีเลย ดูซีดอีกอะ เดี๋ยว อันนี้อยู่ไหน อยู่ในตัวหรือเปล่า Flower หนึ่งฟุตพาร์ ได้โรส แล้ว ไอหมอนี่มันมีหมอมันมีอะไรขายไหม โอเค ที่เหลือ ไม่มีของดีแล้วออเรนจ์ทรอปก็ไม่ใช่ ไป สภาพสวน แล้วก็ไปที่ไหนต่อเนี่ย แบมบู เอาแบมบูมา แล้วก็ปลูกแบมบูกัน ดูกบ โอเค แค่นี้ก็พอ ปลูกอีกที่ โอเค ไม่ได้ โอเค ปลูกต้นกุหลาบไว้ตรงเนี้ย โตไวทันใจ เกียร์ มีอะไรบ้าง gear shop แล้วไอ้เกียร์ มันมีภารกิจอะไรให้ทำ มันมีภารกิจอะไรให้ทำ หา pumpkin ปลูก โห ปลูก5ฟักทองกับปลูก100แครอท ได้ ได้ จัดไป จัดไปเลย ไหน pumpkin อุ๊ย ขอโทษด้วยนะ ทำไม pumpkin มีสี โอเค ถ้ายังไงก็ฝากจบคลิปเพียงเท่านี้ ยังไงก็ขอบคุณด้วยที่มาดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน และก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เย้ ขอบคุณ บ๊ายบาย บ๊ายบาย